อ่าสวัสดีครับพรเจริญเครื่องจักรกลนะครับ วันนี้เราก็ได้ทำคลิปขึ้นมานะฮะ เพื่อที่จะ present สินค้าของเรานะครับ ในรูปแบบของรูปถ่ายนะครับ ตอนนี้เรามีรถไถหลายคันเลยนะฮะ ตัวแรกยันม่านะครับ เอฟ ดี เอ็กซ์ สิบหกจุดห้า แรงนะครับ โรตารี่เอียงไฮดรอลิกได้นะครับ ราคา เก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ต่อไปก็ชิบุระนะครับ สิบห้า แรงสองเพลานะครับ เครื่องยันม่าแน่นๆเลยนะครับ หกหมื่นห้าพัน บาทนะครับ สภาพพร้อมใช้งานนะครับ ต่อไปนะครับ ตัวนี้สวยจัดเลยนะครับ รถไถมิตซูบิชินะครับ สิบหก แรงสองเพลานะครับ ช่วงการทำงานอยู่ที่ ห้าร้อยแปดสิบ ชั่วโมงเท่านั้นนะครับ สภาพใหม่สุดเลยนะครับ โรตารี่พร้อมเลยนะฮะ มีตัวประคองฮะ ดูจากดูภาพนี้หน้าปัดครบเลยนะครับ กิฟเลยนะครับ ไม่มีรอยเลยนะครับ อยู่ที่ เก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ตัวนี้พร้อมใช้งานเลยนะครับ แล้วก็ในร้านก็ยังมีสินค้าอื่นมากมายนะครับ มีเครื่องย่อยกิ่งไม้ดีเซลนะครับ ตัวนี้ถ้าสนใจก็ติดต่อมาได้นะครับ อ่า ก็มีรถโบราณนะครับ แล้วก็มี เครื่องดำนานะครับ เดินตามนะครับ สองแถวนะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องย่อยเนเปียนะครับ ใช้กับรถเพลาสามสิบห้า แรงนะครับ อ่า ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ของรถมิตซูนะครับ ก็มาเปิดให้ดูนะ เครื่องดำนาสองแถวนะครับ ต่อไปก็เป็นรถที่ขายแล้วนะฮะ คูโบต้านะครับ ดี หกพัน นะครับ ก็ให้ดูกันนะครับ ว่าในร้านก็พร้อมนะครับ ตัวนี้เป็นอิเซกิสองเพลานะครับ ตัวนี้เพลาเดียวนะครับ สิบห้า แรง ตัวนี้เป็นรถไถพรวนเดินตามดีเซลนะครับ เราสั่งสร้างลูกค้าก็มีเครื่องย่อยกิ่งไม้ขนาดเล็กนะครับ ประมาณ สี่ เซนติเมตรถึง ห้า เซนติเมตร รถไถอิเซกินะครับ ตัวนี้มีลูกค้าแล้วนะครับ ลูกค้าก็ไว้ใจนะครับ ที่จะให้เราได้ดูแลนะครับ แล้วก็สั่งทำนะครับ ตัวนี้เป็นเพลาเดียวนะครับ สิบห้า แรงนี่ก็มีลูกค้าแล้วเหมือนกัน นะครับ อันนี้ก็เป็นรถตักนะครับ โคมัสุครับ ดับเบิลยู เอ สามห้าศูนย์ ตัวนี้นะครับ ราคาอยู่ที่ เจ็ดแสน บาทเท่านั้นนะครับ มือที่เขาใช้กันราคาปล่อยอยู่ที่ หนึ่งล้านห้าแสน บาทเลยนะ